รีบจดไว้นะคาถาแก้ดวงตกบูชาดวงชะตาเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีปีชงแค่ไหนก็ดีขึ้นทันตาเห็นลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับพระคาถาบูชาดวงชะตาเป็นคาถาแก้ดวงตกเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีซึ่งพระคาถาบูชาดวงชะตานี้มีที่มาจากคาถาพิชัยสงครามหรือดวงพิชัยสงครามที่แปลให้เข้าใจได้ง่ายว่าเป็นดวงชนะศึกนั่นเองเป็นคาถาเปลี่ยนดวงชะตาหรือบางคนก็เรียกว่าคาถาพลิกดวงชะตาเพราะเชื่อกันว่ามีอำนาจพระพุทธคุณช่วยให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีป้องกันเคราะห์ร้ายภัยอันตรายต่างๆได้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อพระคาถาบูชาดวงชะตากันมาบ้างแล้วแต่วันนี้เรามาศึกษาตำนานที่มาและพระคาถาบูชาดวงชะตาของเก่าที่ถูกต้องกันดีกว่านะครับสำหรับการบูชาดวงชะตาดวงพิชัยสงครามคืออะไร ก็ต้องขอบอกว่าการบูชาดวงชะตาหรือที่มีที่มาจากดวงพิชัยสงครามคือการเขียนยันดวงเพื่อผูกดวงชะตาเอาไว้ใช้แก้ดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีเสริมพลังให้แก่ดวงชะตาของผู้ที่ผูกดวงซึ่งมีการคำนวณอินทพาธบาทจันทร์คำนวณคัมภีร์สุริยญาตและคำนวณมหาจักรีโลกศาสตร์โดยการเอาดวงพิชัยต้องลงคาถากำกับธาตุทั้งสี่และอาการหัวใจ32ในยันดวงพิชัยสงครามเพื่อบูชาดวงชะตาอีกทั้งยังมีพิธีปลุกเสกเลขยันตามสูตรเฉพาะของพิธีการบูชาดวงชะตาคราวนี้กระผมจะขอย้อนไปพูดถึงตำนานของคาถาบูชาดวงชะตาหรือคาถาพิชัยสงครามกันนะครับคาถาบูชาดวงชะตาเป็นพระคาถาที่สมเด็จพระพลรัตน์วัดป่าแก้วเคยถวายสมเด็จพระนเรศวรก่อนที่องค์ท่านจะออกศึกและยังเป็นคาถาเดียวกับคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร แห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ และหลวงปู่โงนโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวกจังหวัดพิจิตรอีกด้วยมีตำนานเล่าขานกันว่าเมื่อครั้งนานมาแล้วในช่วงที่บ้านเมืองย่ำแย่ข้าวยากหมากแพงฝนไม่ตกต้องตามฤดูประชาชนได้รับความเดือดร้อนอดอยากจนถึงต้องปล้นกันเองในขณะนั้นเป็นฝ่ายข้าศึกก็เล็งเห็นว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะยึดครองเมืองได้ง่ายจึงได้เคลื่อนกำลังมาประชิดเมืองส่งผลให้ประชาชนพลเมืองต่างหวาดกลัว หลายฝ่ายลงความเห็นว่าควรจะยอมแพ้แก่ข้าศึกจะดีกว่าเพื่อจะได้รักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้แต่แล้วฝ่ายทหารต่างลงความเห็นกันและยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองด้วยกำลังคนและอาวุธที่ด้อยกว่าข้าศึกทำให้ทหารหมดกำลังใจและเกือบจะพ่ายแพ้แก่ข้าศึกแล้วองค์พระประมุขเห็นดังนั้นจึงให้โหรจัดทำดวงชาติให้แก่แม่ทัพนายกองที่จะต้องปกป้องบ้านเมืองทุกคนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและรักษาบูชาไว้ในพระนครซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์และเป็นของสูงคู่ควรบูชาไว้แต่เฉพาะพระมหากษัตริย์แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ปรากฏทั้งท้องฟ้าและอากาศเกิดความวิปริตขึ้นทั้งพายุและฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาติดต่อกันเป็นเวลา3 วัน 3 คืนจนน้ำท่วมสูงถึงลำคอจนเมื่อพายุและฝนสงบลงภาพที่เห็นคือทหารของข้าศึกได้หลบหนีกลับกันหมดบ้างก็ถูกลมพายุและกระแสน้ำพัดพาไป ทั้งช้างม้าและเหล่าทหารเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะรบเอาชนะต่อไปแล้วจากเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ในครั้งนั้นทำให้เป็นที่เชื่อกันว่าเป็นอานุภาพแห่งการปฏิบัติบูชาดวงชะตาที่คำนวณบรรจุไว้ในมหายันพุทธมนต์ส่งผลให้บ้านเมืองรอดพ้นจากเงื้อมมือของข้าศึกมาได้อย่างหวุดหวิดและถือเป็นปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ที่ช่วยให้เหล่าทหารได้ชัยชนะมาอย่างน่าอัศจรรย์พระมหากษัตริย์จึงได้ทรงถือเอาเหตุมงคลครั้งนี้มาพระราชทานนามแก่ดวงชะตานี้ว่าดวงพิชัยสงครามนับตั้งแต่นั้นมาดวงพิชัยสงครามหรือการบูชาดวงก็กลายเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาเสาะหามาเพื่อบูชาเพื่อส่งเสริมและเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเพราะมีความเชื่อกันว่ามีอิทธิพลทั้งเมตตามหานิยมและช่วยป้องกันอันตรายต่างๆเสริมดวงเสริมพลังให้แก่ผู้ที่บูชาได้แล้ววันนี้ทุกท่านโชคดีแล้วซึ่งกระผมได้นำบทสวดและวิธีสวดคาถาบูชาดวงชะตาเพื่อเสริมดวงชะตาให้ทุกท่านได้นำไปท่องกันนะครับโดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ให้ท่านเขียนชื่อและนามสกุลไว้ใต้ดวงชะตาหรือดวงที่เรียกว่าดวงพิชัยสงครามจากนั้นให้เอาดวงชะตาบรรจุหรือวางตั้งไว้ข้างฐานพระพุทธรูปโดยห้ามวางใต้ฐานพระเด็ดขาดนะเพราะจะทำให้ดวงชะตาเหมือนถูกกดทับและควรวางให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นห้ามวางสูงหรือเสมอกันนะคือเราต้องวางไว้ในที่ที่สมควรอย่างเช่นหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาห้ามวางหน้าห้องน้ำหรือในห้องนอนนะเมื่อท่านจะบูชาดวงชะตาจึงให้กล่าวพระคาถาบูชาดวงชะตาโดยให้ตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งแล้วค่อยว่าพระคาถาโดยให้ว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคารหะจะเทวานัง สุริยัญจาปะมุจจทาสสิภุมโมจะเทวานัง วุโทลาภังภวิสติ ชีโวสุทโรจะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุจะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาสันติ สัพพะทุกขังวินาสันติ สัพพะโรคังวินาสันติ ลัคนาอาหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปาลายันตุสัพพทา เอเตนะมังคลาเตเชนะ สัพพะโสถีพระวันตุเม โดยจำนวนครั้งที่สวดพระคาถาบูชาดวงชะตาให้สวดตามกำลังวันคือวันจันทร์สวด15จบวันอังคาร8จบวันพุธ17จบวันพฤหัสบดี14จบวันศุกร์21จบวันเสาร์10จบแล้ววันอาทิตย์6จบ หากใครยังไม่ได้บรรจุดวงชะตาก็สามารถสวดบทคาถาบูชาดวงชะตาได้เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาของเราช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ถือเป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งหากเราหมั่นสวดมนต์ถือศีลเจริญภาวนาสมาธิเป็นประจำจะช่วยให้เรารู้สึกดีมีกำลังใจได้เพราะคนที่คิดดีทำดีก็จะมีแรงดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาแน่นอนลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ